สวัสดีครับ วันนี้จะ ทดสอบ อุปกรณ์ โฟม นะครับ ทั้งหัวฉีดนะครับน้ำยาแต่เป็นเป็นน้ำยาโฟมตัวเก่านะ หัวฉีดแบบต่างๆนะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ไม่ลงละเอียดรายละเอียดลึกนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่า แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับโอเค
ใหญ่นี่
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ต้องใส่ตรงนี้
หัวนู้นพี่จะมาต่อลายเข้า
อันแรกนะครับตัวนี้เป็นพัดลมน้ำนะครับวิธีการใช้งานก็คือ ต่อน้ำนะครับ เข้านะครับตัวนี้ออกเป็นสายนะครับไปฉีดได้นะครับมีตัวมิกโฟมนะครับ อ่า ครับอันนี้มีวาล์วเปิดนะครับ เป็นละอองน้ำนะครับกับโฟมออกมาได้นะครับ ตัวนี้ inline นะครับ inline ก็จะต่อเข้านะครับน้ำเข้านะครับอันนี้ออกไปหาหัวฉีดนะครับ อ่าอันนี้ต่อโฟมนะครับมีตัวปรับ นะครับปรับโฟม อ่ะ
อุปกรณ์
มันต้องเอาเอาให้ลงร่องก่อน
ครับพี่
เออ อ่ะอันนี้เป็นหัวฉีดอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้มีตัว mix โฟมในตัวนะครับวิธีการใช้งานก็คือเดินถือถังโฟมตามไปนะครับอันนี้ก็เป็น handle อีกแบบหนึ่งนะครับ นะ handle ครับโอเค ครับ ให้ดูน้ำยาโฟมนะครับเก่าๆ
โอ้โห
ครับ inline ก็คือวิธีนี้นะครับ ต่อสายเส้นหนึ่งนะครับ มา ดูดนะครับแล้วก็ ออกไปหาหัวฉีดนะครับตรงนู้นครับ
ตัวพัดลมนั่น
เป็นอีก ดูดไม่พอว่ะ เนี่ยไม่เต็มสาย ปรับเป็นม่าน ครับจาก inline นะครับ ฮะ ไม่ก็อยู่นี่มันยกสายยกหัวฉีดขึ้นเนี่ย <coughs> แค่นั้นแหละ <coughs> โอ้ย เหม็นเลย ปาร์ตี้ปาร์ตี้โฟม ครับ <coughs> อ่าอันนี้ก็คือ น้ำยาโฟมนะครับ แต่จริงๆจะต้องมีการวัดค่าอีกนะครับนะอันนี้ก็คืออย่างแรกนะครับเป็น inline สามารถเดิน เดินเข้าไปทำการดับไฟได้นะครับ เตะเสื้อ <laughs> เสื้อใครอ่ะ
ยาเน่าเลยเฮีย
น้ำยามันเน่า ครับ นะ เปิดล้างไว้ก่อน ครับเดี๋ยวตัวต่อไปจะลองเทปพัดลมนะครับพัดลม มา ต้องยกสองคนป่ะเออ อันนี้หนักนะครับ เนี่ยวางนี่เลย เดี๋ยววางวางหัวไปนู่น
หันไปไหนเราหันไปนู้นนี่เหรอ
ปิดน้ำก่อนนัด ปิดน้ำก่อน เทสครั้งที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นพัดลม ครับ
ไปแล้วดึงเลย ดึงเลยเว้ย ตอนเร่งแล้ว
อ่านเร่งน้ำหน่อย เอา อ่านเร่งน้ำหน่อย อันนี้ นี่ก็จะออกเป็นระบบไอน้ำ ต่อเข้า inline เอ่อเปิด อันนี้เปิดน้ำ นะ ถังหมด โฟมหมดโฟมหมดฮะ
หมดแล้ว
เออ โฟมหมด นะครับอ่ะ เดี๋ยวโฟมเพิ่มอ่ะ ไม่ต้องห่วง นะครับอันนี้ก็คือฟองโฟมนะ อ่าเนี่ยฟองโฟมนะครับ ดันออกอย่างเดียว
ไอ้เรื่องจับให้ตัดหน้าม่าไป ปิดหน้าม่าเนี่ย
ครับ
ทำไมเขาเขาถอกวางอย่างนี้เลย
ไม่ออกเลย
พอพอแล้วมึงเปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวดับเป็นละอองน้ำไป อันนี้เปิดสุดแล้ว ไม่ละเอียดวะ
โอ้โหรู้ไปเลย
รูมเดียว เนี่ยแป๊บเดียวครึ่งถังอ่ะหมดแล้วเนี่ย
ใหญ่ขนาดนี้
ฮะ
ใหญ่ขนาดนี้
เบาเบาเบา ลอง handle เลยเปล่า อ่ะ เตะ เอา
ที่หัวเลยพี่
เอ่อนิ้วสองนิ้วครึ่งมามาต่อนี่แล้วก็จุ่ม อันนี้จุ่ม เดี๋ยวค่อยล้างระบบมัน เปิดน้ำไปเลยเปิดน้ำล้างระบบอยู่นะ
หมดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ปิดยัง เอา ถอดเลย นั่งไง ยืนทำไมล่ะเออนั่งเนี่ย
เอาเฮ้ยเทสไว้เดี๋ยวไม่
แล้วตัว
ไอ้นี่แล้ว
ตัวนี้ไม่เคยใช้ ไม่ขึ้นว่ะ เนี่ยโฟมไปแล้วนะ มาแล้ว เร่งอีก โอเค กี่รอบ ดูดิดูดิ ติเปิดเป็นม่านไว้เปิดเป็นม่านม่าน
เอาพี่ขึ้นไปนู้นหน่อยเดี๋ยวไงของไอ้สัตว์
เฮ้ยรถรถ
ของ แล้ว
เบาเบา เบาเบา
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียว เริ่มรอบแรกเล่นเล่น เหี้ยแป๊บเดียวหมดถังเลย
เออเนี่ย
ทำไมมันดำงี้วะน่าจะเสียนะ
เสียแล้ว
เออ
ก็ดูดูฟองมันออกเด
ดำเมี่ยงเลยอะปกติมันไม่ดำนะ
ออกแค่นี้เอง
เอาหัวอะไรต่อพี่
จะลอง handle เปล่า ฮะ
ลองทุกอย่างเลยด้วย
จะเอาเอาสองนิ้วครึ่งนะ
ได้เลยพี่
อ้าวเดี๋ยวเปิดโฟมให้อีกถังนึงแป๊บนึง ครับ
ถูกปกติ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเรายังไม่ลองอันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ แรงดันไม่ได้ เออเล่นถังนู้นไปก่อน เล่นถังนู้นเลย อ่าเดี๋ยวลองอันนี้เป็นหัวฉีด handle นะครับ ถือว่า basic สุดแล้ว อ่า อ่าโฟมดูดขึ้นไปแล้วนะครับเห็นนะแรงดันไม่ได้เพิ่มแรงดันอีก ครับ อ่า โฟมเข้าไปผสมแล้วเห็นนะอันนี้คือโฟมเข้าไปผสมแล้วเวลาฉีดเราก็ฉีดย้อยๆ
พุ่งไปทางเครื่องน่ะ
อ่า อ่า ครับ เวลาฉีดนะ ครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดแบบ handle นะครับอันนี้ถือว่า basic สุดแล้วสำหรับ การใช้โฟมนะครับ <coughs> โอ้โห เบา เบาเบา เดี๋ยวไล่ไล่น้ำ อันนี้มันเหลืออยู่หน่อย อันนี้โฟมใหม่เฮ้ยอันนี้โฟมใหม่ เออ เอานะ เบาๆกันเบาๆ เล็งมา อ่า หมดแล้วไม่หมดแล้ว หมดเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวใช้อันนู้นไปเลย เอาให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเททิ้งให้หมด
เออโฟมก็ดูดูดีขึ้นเยอะเลย
นะ
เอาหน่อยเฮีย
อันนี้เป็นของใหม่ไง
เนี่ยพอปุ๊บไอ้สัตว์ดำปึ๊ดเลยเฮีย
<laughs> อันนี้โฟมเน่า นะครับโฟมเน่านะ มันโฟมมันไม่ได้ใช้มานานนะครับนะ อันนี้น้ำไม่ออกน้ำไม่เข้า เข้าแกนเฉยๆ ครับ กินโฟมน้อยกว่า กินโฟมน้อยกว่า อ่าฟองโฟมนะครับ ฟองโฟมมีคุณสมบัติในการปกคลุมผิวนะครับเราจะเห็นการใช้โฟมโดยส่วนมากกับ เชื้อเพลิงนะครับที่เป็นน้ำมันนะครับเพราะว่าฟองโฟมเนี่ยจะเข้าไปปิดผิวของน้ำมันไว้นะครับไม่ให้เกิดไอระเหยขึ้นมานะครับ โฟมเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปกคลุมพื้นผิวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เริ่มทำการใช้โฟมนะครับก็ต้องหยุด น้ำทันทีนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะไปแหวกม่านม่านของโฟมออกนะครับทำให้ไอระเหยเนี่ยมัน ไหลเออหลุดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จะเกิดการลุกไหม้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่ม เริ่มมีการใช้โฟมนะครับไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่หากได้ยินว่ามีการใช้โฟมนะครับหน่วยงานอื่นที่ไม่ได้ใช้นะครับจะต้องหยุดการใช้น้ำทันทีนะครับนะจะต้องหยุดการใช้น้ำทันที อ่าตัวนี้เป็นหัวนะครับแล้วก็มีตัวกระบอกนะครับเอาไว้ ปั่นนะครับข้างในมันจะเป็น ตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงนะครับเพื่อตีให้โฟมเนี่ยออกมาดีกว่านี้จริงๆอ่ะถ้าเราใช้โฟมที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้เนี่ยเราจะเห็นฟองมันได้เยอะขึ้นนะครับ
เป็นตะกอนด้วยของเก่าอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ก็ถอดมาแล้วไง
ต้องถอดมาล้างนี่ไง
มันไม่ออกมันแน่น
โอเคขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนนะสวัสดีครับ